สวัสดีครับผม Topknockdown ครับวันนี้มันอยู่ใน Morgancity นะครับดูนะครับผมมันอยู่ที่ล่ากวางนะครับล่ากวางเนี่ยคือต้องวางกับดัก10อันนะครับแล้วกวางอ่ะมันจะสุ่มติดนะครับแต่ดูน้องคนนี้ครับแม่งกวางติด10ตัวดูดิเนี่ย3 4 5 6 7 8 9 9 10 10ตัวดูดิคือ10ตัวติดทุกตัวเลยนะครับจะมาสัมภาษณ์เขาว่าเขารู้สึกยังไงนะครับฮัลโหลครับ กวางติด10ตัวรู้สึกยังไงบ้างครับ ฮัลโหลครับ
คือฮะอะไรนะ
รู้สึกไงบ้างครับว่ากับกวางติด10ตัวรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่า เหมือนแบบแทงบาคาร่า500,000แล้วได้กลับคืนล้านหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้มันผมไม่เคยเห็นเลยนะอย่างเงี้ยเนี่ยไม่เคยเห็นแบบขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ท็อปน้องเพิ่งเคยติด10ตัว
คือแบบตั้งแต่เล่นมาก็คืออย่างมากก็ได้8อะโอ้โหตอนนี้10ตัวคือแบบมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะ แล้วดูดิไม่เก็บดูดิแม่งขิงยืนขิงอยู่เนี่ยมันไม่จะเก็บสักที
แล้วพี่ไม่ไปซื้อกวางสักที
10 ตัว จะดูดกวางก่อนจะดูความสำเร็จ เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเชี่ยรวยเลยตัวละ 1,500ก็คือกวางอ่ะตัวละ1,500นะครับเราลงทุนอ่ะ500ต่อ10
ใจเวอร์
10ตัวเนี่ยเราลงทุนตัวละ 500ลงทุนกับดักอ่ะอันละ500
หมดพอดีด้วย
10อันนะครับก็จะประมาณ5,000 บาท
หมดพูดผิด
แต่กวางอ่ะติด10ตัวนะครับก็คือกวางตัวหนึ่งอ่ะ1,500เรา1,500คูณ10นะครับ
10 ตัวเลยวะ
เอา 1,500คูณ 10ได้15,000 คือกำไรอ่ะ10,000เลยนะเนี่ยกำไรเนี่ย10,000นะครับทั้งหมดเนี่ยโหกำไรมากนะครับเฮ้ยฉาว่ะเฮ้ย
ชิว
แม่งเอ้ย
ๆ10ตัวว่ะเฮ้ย
<laughs> อันนี้ต้องพีคนะครับอยู่แก๊งเจิร์กนะครับเป็นแบบสายล่ากวางนะครับ
แต่ว่าหน้า ขิงน้องก็
เดี๋ยวเราสมหน้าเลย ไปขอลายเขาบ้างดีกว่า ผมก็จะว่านี่ครับจะมีกับดัก10อันนะ
สูตรคือวางแล้วก็กระโดดสองทีแล้วก็วาง
ทำแล้วไม่ช่วยดวงล้วนๆ
เชื่อดิเดี๋ยวได้รอบเนี้ยก็ไม่ได้อีกเลย
เนี่ยเดี๋ยวพี่ได้บ้างก็10ตัว ผมก็จะวาง10อันนะครับ เราก็จะลองว่ามันจะติดกี่อันนะครับ
ครับผม
โอเคผมก็จะวางนะครับ นี่ครับวาง โดดไป2แถบนะครับว่าห้ามวางติดกันนะครับ นี่ครับ ปุ๊บ แล้วก็วางนะครับ พยายามวางอย่าให้ติดกันนะครับว่ามันจะไม่ได้นะครับ วางอย่างนี้นะครับ ผมจะวางลายขาวเหมือนน้องเขาบ้างนะเพื่อจะได้บ้างอันนี้อยู่ในเซิร์ฟ Morgancity นะครับเป็นอาชีพ ล่ากวางนะครับ ก็ลองมาทำกันได้นะครับเพราะว่ามันน่าจะคุ้มสุดแล้วในเซิร์ฟ ล่ากวาง นี่ครับ ติดต้นไม้ด้วยนะฮะโอ้โหแสบแน่นะครับ แล้วก็เฉียงหน่อยต้นไม้แล้วก็เฉียงเฉียงเฉียงหน่อย มาตรงนี้เยื้องๆหน่อยครับ โอเค เราตัดไปตอนที่ ผม ได้กวางนะครับว่าผมจะได้กวางเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับกวางผมก็จะติดตามนี้นะครับประมาณ 4-5 ตัวนะเมื่อกี้ผมเก็บมาตัวนึงนะ เก็บมาตัวนึงนะครับแล้วก็นี่เก็บขึ้นไปนะครับเก็บกวางเลยนะครับ ก็ไปขายได้นะครับกวาง นี่นะฮะ ประมาณ 4-5 ตัวครับที่ผมเก็บได้กวาง ก็ถือว่ายังได้กำไรนะครับลงทุนไป 5,000 นะครับกวาง
ติดสามที่ร้องไห้นะ
โอ้6 ตัวโอเค6ตัวนะครับ6ตัว6ตัวนะครับตัวละ 1,500 นะครับก็คูณไปนะครับ 1,500 คูณ 6นะครับ 1,500 คูณ 6เนี่ยก็จะได้เป็นกำไรของเรานะครับ 1,500 คูณ 6เนี่ยจะต้องเอาไป ลบกับ 5,000 นะครับได้กำไร 4,000 นะครับรอบนี้โอเค ก็ตามนี้นะครับใครมาทำงานก็ลองทำงานดูนะครับเก็บกวางนะครับก็จะคุ้มนะโอเคครับสวัสดีครับ